ดวงดาวในเดือนพฤษภาคมนะคะ คลิปนี้จะเป็นช่วงครึ่งหลังนะคะ ที่มีการย้ายของดาวเสาร์นะคะ นอกจากนี้ดาวที่โคจรรายเดือนของชาวกันก็โคจรย้ายด้วยเช่นกัน ส่งผลอย่างไรในภาพรวมนะคะ ไปอัปเดตกันได้ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้นะคะ ก็คือผู้ที่ลัคนาราศีกันหรือเกิดในช่วงระหว่าง สิบห้า กันยาถึง สิบสี่ ตุลาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงดาวการตีความโหราศาสตร์ฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะ สำหรับในช่วงครึ่งหลังพฤษภาคมนะคะ เป็นช่วงที่ดาวประจำตัวของชาวกันก็โคจรย้ายออกนะคะ จากภพมรณะไปเข้าสู่ภพสุภะนะคะ ก็คือภพเรือนดีขึ้นนะ ดังนั้นชาวกันนะคะที่อาจจะป่วยนะคะ หรือว่างานเยอะมีปัญหามากนะคะ ถือว่าในช่วงวันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะ ดาวประจำตัวย้ายเข้าภพเรือนใหม่นะ ไปเข้าสู่ภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความคืบหน้า ความก้าวหน้า ความเจริญต่างๆนะคะ โดยดาวพุธนะคะ ก็จะไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์และดาวมฤตยูนะ โดยมีสามดวงอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะ ช่วงนี้ชาวกันนะคะ จะมีลักษณะนะ หากที่ผ่านมาบางอย่างที่จบลงนะคะ หรือว่าแก้ไขปัญหาอยู่นะ จะเป็นช่วงที่ก่อเกิดความเปลี่ยนแปลงไปในเชิงบวกนะคะ เช่นเรื่องราวใหม่ๆ ความหวังมีเข้ามาในชีวิตนะคะ เป็นเชิงเรื่องตัวตนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารการติดต่อนะ เรื่องเชิงทางไกลได้ นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องราวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ความก้าวหน้าบางประการมีข่าวมาถึงชาวกันนะ เนื่องด้วยดาวหลายดวงก็ไปรวมอยู่ในภพเรือนดีๆนะคะ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเงินทองนะคะ เนื่องจากดาวทั้งสามดวงนี้ไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์นะ ก็เป็นความหมายเชิงเรื่องเงินเงินทองทองของชาวกันนะคะ ดังนั้นอาจเป็นจังหวะได้ข่าวเรื่องเงินนะคะ มีจังหวะการเจรจาทางการค้าเกิดขึ้นนะ หรือช่วงที่ผ่านมาหากการค้าเหงาๆหน่อยนะ ก็จะเป็นช่วงที่ลูกค้าใหม่ๆ ความหวังทางการงานการเงินมีเข้ามานะคะ เป็นจังหวะที่ชาวกันนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องข้อมูลนะคะ เรื่องเอกสารการวิ่งเต้นเสนอราคานะ หรือแม้แต่เรื่องการเกี่ยวข้องกับการ วุ่นวายเอกสารได้นะ แต่ก็เป็นไปในเชิงจะได้เงินนะคะ เตรียมเอกสารเพื่อที่จะไปรับเงินต่างๆ หรือว่าคืบหน้าทางผลพิจารณาการงานที่รอคอยคำตอบนะ หรือบางอย่างที่ยืดเยื้อล่าช้าช่วงนี้มีจังหวะคืบหน้าได้นะคะ ได้ข้าวของใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะอุปกรณ์สื่อสาร อาจจะได้ข้าวของในเชิงเอามาใช้ทำมากินนะคะ หรือเป็นจังหวะข้าวของมันซ่อมแซมรวนพอดีก็มีจังหวะซื้อใหม่นะ โดยชาวกันก็จะได้ข้าวของมาใช้ประกอบอาชีพทำมากินนะคะ โดยเฉพาะนะเน้นไปยังเรื่องอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีช่วงนี้นะคะสำหรับในวันที่ สิบเก้า นะคะ ดาวเสาร์ก็โคจรย้ายนะคะ รอบนี้ก็โคจรเข้าสู่การเล็งลัคนาชาวกันนะ ดาวเสาร์พอย้ายปุ๊บก็ไปเจอดาวศุกร์คู่เสี้ยนศัตรูนะคะ โดยดาวศุกร์เขาเป็นดาวรายเดือนนะ ก็จะรอดาวเสาร์อยู่พอย้ายปุ๊บก็จะมาเจอก่อเกิดเป็นคู่เสี้ยนศัตรูขึ้นนะคะ สำหรับชาวกันช่วงนี้ก็จะส่งผลนะ พอดาวเสาร์ย้ายก็จะทำให้ชาวกันช่วงนี้นะคะ อ่าเหนื่อยๆนะคะ บางทีก็มาจากเรื่องเพื่อนบ้านนะ เป็น เชิงกวนประสาทก็ได้หรือรบกวนจิตใจนะคะบางทีก็เป็นเรื่องค้าขายทั่วไปต้องระวังคนเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะคะ ทำอะไรช่วงนี้ถูกเอารัดเอาเปรียบเชิงการเงินได้ง่ายเนื่องจากเขาเป็นคู่เสี้ยนศัตรูพอดีนะซึ่งเดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะโคจรเดินหน้าไปก็จะแยกออกจากดาวเสาร์นะคะดังนั้นช่วงครึ่งหลังพฤษภาคมนะชาวกันก็จะก่อเกิดคู่กรณีง่ายนะดังนั้นจะติดต่อค้าขายธุรกรรมอะไรกับใครช่วงนี้ทำใจเผื่อไว้คุยให้รอบคอบนะคะแล้วก็รอบคอบเรื่องเงินเงินทองทองสำหรับในเชิงระยะยาวนะคะดาวเสาร์เมื่อย้ายมาสัมพันธ์ตัวตนก็คืออยู่ตรงกันข้ามนะคะจะอยู่ในภพเรือนคู่ครองนะชาวกันก็ถือว่า อาหากมีคู่ครองก็อาจจะเหนื่อยๆใจนะกับเรื่องภารกิจบางอย่างที่เราเองก็พึ่งพาคู่ได้ระดับหนึ่งนะคะ จะคบหาใครก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันเพราะดาวเสาร์ที่อยู่ในภพเรือนนี้ก็ทำให้ชาวกันเจอแต่กับคนเอารัดเอาเปรียบพึ่งพาได้น้อยนะคะเรื่องราวประเภทไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นเกินกำลังอันนี้ต้องระวังด้วยเหมือนกันเพราะจะทำให้เราเดือดร้อนเชิงระยะยาวได้นะคะสำหรับดาวเสาร์ที่โคจรเล็งลัคนาชาวกันนะคะเป็นเจ้าเรือนปุตตะก็หมายถึงชาวกันก็มีภารกิจผูกพันบางทีก็เป็นเรื่องส่งเสียเลี้ยงดูนะคะเอาใจช่วยห่วงใยบุตรหลานนะหรือจะเป็นช่วงที่เราพะวักพะวงกับอนาคตลูกๆหลานๆในบ้านก็ได้นะซึ่งก็จะเป็นความหมายเชิงเหล่านี้นะคะสำหรับในความที่ดาวเสาร์สัมพันธ์กับตัวตนนะก็ส่งผลเรื่องสุขภาพด้วยในเชิงระยะยาวก็จะ เครียดวิตกง่ายนะคะบางครั้งก็ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรเยอะแต่ก็เครียดขึ้นมาไม่มีสาเหตุเป็นช่วงที่เรื่องราวเชิงกระดูกเส้นเอ็นหรือฟันนะก็จะเป็นปัญหาเชิงสุขภาพที่แวะเวียนวกวนก็ได้นะจากดาวเสาร์เป็นตัวแทนโรคภัยประเภทเหล่านี้นะคะ เป็นช่วงที่ชาวกันนะคะในเชิงสองปีครึ่งนะก็จะมีการแบกรับภารกิจนะบางท่านก็เป็นจุดเปลี่ยนเชิงการงานได้มอบหมายหน้าที่ต่างๆนะคะหรือเป็นเสาหลักของลูกๆเด็กๆหลานๆในบ้านนะหรือแม้แต่เป็นที่พึ่งให้กับใครบางคนนะคะทำให้ชาวกันก็ถือว่ามีภารกิจเชิงระยะยาวแบกรับอยู่นะคะ สำหรับในช่วงท้ายเดือนนะคะยี่สิบสามพฤษภาคมดาวพระเกตออกจากภพวินาศนะคะที่กระตุ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆกับชาวกันในเดือนที่ผ่านมานะก็เข้าสู่ภพเรือนใหม่นะคะเรียกว่าเข้าภพเรือนลาภะดังนั้นในเชิงสถานการณ์รายเดือนนะช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะคะก็เป็นช่วงที่ชาวกันมีแนวโน้มเกิดโชคลาภได้เนื่องจากดาวพระเกตไปอยู่ในภพเรือนที่ให้ลาภให้ผลนะคะ ก็ส่งผลกับเรื่องราวเชิงความฝันนะคะช่วงนี้ก็อาจจะฝันแปลกหรือว่า มีความฝันแม่นยำนะคะมีโชคลาภจากเรื่องลางสังหรณ์จิตสัมผัสประสบการณ์ทางจิตแปลกๆได้นะรวมทั้งชาวกันบางท่านนะคะ ก็มีเหตุเรื่องราวของการได้โชคจากเพื่อนจากสังคมนะเพื่อนเก่าหรือว่า เพื่อนชักนำพาไปสู่เรื่องผลประโยชน์ต่างๆการพบปะสังคมนะคะที่ทำให้เกิดความสบายใจผ่อนคลายเกิดขึ้นได้นะคะ โชคมาจากเรื่องทางไกลสำหรับชาวกันนะคะไม่ว่าจะต่างจังหวัดต่างประเทศนะหรือแม้แต่โชคบางประการที่เกิดขึ้นจากแวดวงประเภทสุขภาพความป่วยความเจ็บการพลัดพรากต่างๆมีโชคฟลุกๆบ่อยขึ้นนะเนื่องจากดาวพระเกตุกระตุ้นให้บางทีได้เงินปุบปับฉับพลันนะคะโชคลาภมีมาเองนะโดยที่ไม่ได้คาดหวังนะคะหรือว่าสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดว่าจะได้มาช่วงนี้จะได้มาโดยง่ายรู้สึกแปลกประหลาดใจกับโชคลาภที่ได้นะคะ ชาวกันนะคะมีโชคจากเรื่องงานบุญงานบวชงานแต่งนะเช่นบางท่านก็มีโอกาสไปร่วมงานทางศาสนานะคะ ช่วงนี้จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเชิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะเช่นชาวกันอาจจะอยากไปไหว้พระก็ได้ไปนะคะหรืออยากจะเดินทางเพื่อแสวงบุญต่างๆไปปฏิบัติธรรมก็เป็นได้นะเนื่องจากดาวพระเกตุก็อยู่ในภพเรือนที่กระตุ้นให้เรื่องราวสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะมาให้โชคดีกับชาวกันนะคะ สำหรับชาวกันนะคะในภาพรวมครึ่งหลัง ดวงดาวขยับดีขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีดาวพระเกตุมาส่งเสริมเรื่องโชคลาภนะถือว่าบรรยากาศโดยรวมดีขึ้นแต่เมื่อดาวเสาร์เขาย้ายก็อย่างที่บอกไปเจอคู่ศัตรูพอดีสิ่งที่ระมัดระวังไว้ก็เป็นทั้งสิบสองราศีก็มักเป็นเรื่องผลประโยชน์เรื่อง อ่าเหนื่อยเหนื่อยใจนะคะบางทีก็เป็นเรื่องความรู้สึกทางใจที่ผิดหวังเสียใจกับเรื่องคนอื่นๆนะที่ปฏิบัติต่อเราก็เป็นได้เป็นช่วงที่เรื่องความรักการคบหานะคะ ก่อเกิดคู่ศัตรูขึ้นบางท่านก็อยู่ห่างไกลคนที่รักก็ได้หรือว่าความสัมพันธ์แปรเปลี่ยนหรือเป็นช่วงที่มีภารกิจเยอะก็มีเวลาให้กันน้อยนะคะดาวศุกร์ของชาวกันนะคะยังคงเป็นมหาอุดนะคะแต่ไปอยู่คู่กับดาวเซียนศัตรูนะคะช่วงนี้ก็ดึงดูดความเหนื่อยๆมาได้นะเช่นคนอยากพบอยากเจอก็มักเอาเรื่องเดือดร้อนมาปรึกษานะคะหรือมาพูดคุยเพื่อให้ช่วยเหลือนะหยิบยืมทางการเงินหรือมาให้เราช่วยแก้ปัญหาบางอย่างนะก็เป็นเชิงนี้ได้นอกจากนี้นะคะเสน่ห์ก็ดึงดูดเรื่องของต่างเพศมาได้นะหรือเรื่องของการคบหาแต่ก็มาพร้อมกับเรื่องภาระนะคะคบใครช่วงนี้ก็มาพร้อมกับเรื่องเงินเงินทองทองต้องส่งเสียเลี้ยงดูหรือว่ามีภารกิจร่วมกันนะเรียกว่าชาวกันต้องระวังยาวๆกับเรื่องราวของคนคบหาเนื่องจากมักจะเจอคนเอาเปรียบนะคะ ใครที่กำลังจะคบหานะคะก็ดูใจกันยาวๆไม่ต้องรีบร้อนนะเนื่องจากดาวเสาร์จะสัมพันธ์กับตัวตนยาวนานสองปีครึ่งนะคะสำหรับดาวเสาร์ในปีนี้นะคะก็จะเดินสักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็โคจรถอยหลังอีกนะเป็นความยึกยักของดวงดาวนะคะที่จะเกิดขึ้นนะในช่วงครึ่งหลังของปีหกแปดนี้นะคะเรียกว่าหลายสิ่งก็ดูเหมือน โยกย้ายสำหรับดวงดาวนะแต่ก็อยู่กันไม่ยั่งยืนเพราะเดี๋ยวดาวก็จะเดินหน้าถอยหลังกันอีกนะคะ สำหรับภาพรวมนะคะของชาวกันนะก็ประมาณนี้นะคะหลายสิ่งดีขึ้นแล้วก็มีอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากดาวที่ย้ายปุ๊บมาเจอคู่ศัตรูนะนอกจากนี้โชคลาภก็ขอให้ได้รับกันทุกท่านนะคะให้เป็นข้อมูลทางดวงดาวไว้สำหรับชาวกันแล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องของดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ